วันนี้เราจะมารีวิว White Tiger กันนะครับ เป็น EP แรกของผมเลย ชอบดูคนอื่นเขาทำคลิปกันก็อยากจะทำตามเขากันบ้างก็ ดีไม่ดีก็อย่าด่าผมนะ เพราะเป็น EP แรกอยู่ White Tiger เอาจิ้มผิดจนได้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ White Tiger ผมยังใส่เกียร์ที่หาได้ง่ายๆ บางอันก็เป็นเกียร์ฟรีนะครับ เหมือนหมวกปีกเมฆ แล้วก็แหวนปีกนางฟ้า อันที่ขาดไม่ได้คือคันธนูเทพผู้พิทักษ์ อันนี้ใส่แล้วจะตีแรงมาก แต่ก็มีอันที่แรงกว่านี้แหละครับ แต่มันหาได้แค่นี้ เพราะผมหาเกียร์ฟรีหมดเลย วันนี้ผมจะมา ตีให้ดูแค่ skill ของ White Tiger นะครับว่า skill 1กับ skill 2มันดีและแตกต่างกันยังไงนะครับ โอ้โห U68 มาจากไหนวะเนี่ย เพิ่งเห็น เดี๋ยวเผื่อ White Tiger ผมไม่ไหวนะ เพราะผมไม่ได้ใส่เกียร์ที่แบบ จัดเต็มอะไรอย่างพวกพี่ๆเขา ไปเลยครับ ลอง White Tiger ไอเทมอะไรไม่ต้องใช้เลยใช้ White Tiger แตกชนะนะครับ แค่ White Tiger ตัวเดียว มาดู skill แรกของ White Tiger นะครับ skill แรกคือพลังอำมหิต สร้างความเสียหายให้ศัตรูอย่างต่อเนื่องภายในช่วงระยะเวลาที่กำหนดด้วยพลังหมัด อย่าง หมัดอันรุนแรง skill นี้ก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ที่จริงๆเลยของ White Tiger คือ skill ที่2 นี่นะครับ พลังแห่งพยัคฆ์ ศัตรูที่ถูกทักษะโจมตีนั้นจะได้รับความเสียหายและกระเด็นไปด้วยพลัง โจมตี 1,500% ทำลาย และถ้า skill นี้ออกไปปุ๊บ มันก็จะ ทำให้ศัตรูถอยหลังนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีกิลก็กิลผมก็เพิ่งสร้างนะครับ นี่ชื่อกิล เพิ่งเลเวล 6 อยู่ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ